ครับ ที่ผม ที่ คืออยากจะให้ครับเพราะอันนี้มันเป็นเรียกว่าพระประวัติศาสตร์ทั้งหมด เป็นตำนาน
เอาไว้ให้คนมาดูดีกว่า
ก็สิ่งนี้ผมพิมพ์ขึ้นมาได้ทุกวันเลย <laughs> อาจารย์อนบก็น่าจะรู้คุณภาพงานผม
อ่ะ ดูซิว่าจะถูกใจไหมอุ้ย
ได้ อาจารย์นบช่วยหน่อยแล้วกัน
เอาละครับดูซิว่า โอ้โหเลือกภาพประวัติ
สี่อันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้ครับได้หนึ่งชิ้น
ใช่ครับ
ครับ
เพราะว่าประกอบประตู
ช่วยรับมอบให้
อ่า
เอาใครมา งานน่ะเราแหละเรา
ครับ ไม่ได้เอาวางกันครับ
เราเจ้าของงาน เอา
ใครถ่ายรูปได้ช่วยหน่อยครับ
ไปถ่ายรูป
อ๋อจริงๆจริงๆภาพนี้มีอีกครับสามารถ
เอามาเสริมเลย
มาเสริมได้ครับ
พอเขาเป็นลงพิมพ์เอง
สบายเลย
ต้องขอบคุณท่านประธานมากเลยครับที่มาช่วยให้ความรู้แล้วก็ เป็นกันเองมากอ่ะ <laughs> ครับ
ก็ได้ความรู้จากทุกท่านนะครับที่ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน คงเป็นองค์กรแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างไม่เป็นทางการอีกที่หนึ่ง เพียงแต่ว่า ท่านจะเห็นเลยว่า อะไรที่เป็นสิ่งใหม่ๆในบ้านเราเนี่ย ยากครับไม่ใช่ง่ายๆ กว่าจะ ฝ่าฟัน ท่านมองสภาวะแวดล้อมในวงการพระเครื่อง ท่านจะเห็นเลยว่า มีคนอยู่กลุ่มหนึ่ง ซึ่งครองเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์นี้ทั้งหมด ทั้งสิ้น ว่า A B C D E F ตามหัวข้อ checklist นี้ก็เป็นไปตามนี้ กำหนดกฎควบคุมกลไกตลาดควบคุมทุกอย่าง แต่วันดีคืนดีนี่อาจจะมีกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นทางเลือกใหม่ขึ้นมาอีกอันหนึ่ง ว่า ผมอยากให้มองสิ่งที่เราคุยกันเนี่ย เหมือนใบรับรองสุขภาพพระครับ ใบรับรองสุขภาพพระ ท่านไปสมัครหน่วยงานราชการนะเขาให้คุณไปตรวจร่างกายนะ เขาให้คุณไปตรวจร่างกายมานะเพื่อไม่ให้ไอ้คุณเป็นโรคติดต่อเป็นอะไรแบบนี้แบบนี้แบบนี้ไหม ก็คือพูดง่ายๆว่า ถ้า ว่าไอ้คุณเนี่ยสุขภาพสมบูรณ์เหมาะกับการที่รับราชการนะ แต่ไอ้ certificate ใบนี้ก็เหมือนใบรับรองสุขภาพก็คือว่าใบรับรองอายุของท่านว่า หากหน่วยงานบางหน่วยงานหรือท่านบางท่านเนี่ยมีความประสงค์ จะได้เป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบอันนี้ตัวนี้ก็จะช่วยท่านได้แต่บางหน่วยงานบอกว่าเฮ้ยผมไม่มีความจำเป็นต้องใช้ท่านก็ไม่ต้องใช้ครับท่านเพราะท่านไปสมัครงานบางที่เขาก็ไม่เอาใบรับรองแพทย์ก็มีเยอะแยะไปใช่ไหมครับเหมือนใบรับรองแพทย์ใบรับรองสุขภาพ ถ้าท่านมองอย่างนี้แล้ว คุณอยากรู้ว่าสิ่งที่คุณมีเนี่ยหรือสิ่งที่คุณอยากได้เนี่ย มีสุขภาพอายุ ไอ้ชามเนี่ยเวลามิติของเวลาเนี่ยมันใช่ไหมถ้ามิติเวลาใช่อย่างอื่นคุณก็ไปว่ากันตามความพึงพอใจมันเป็นทางเลือกทางเลือกหนึ่ง ของความเจริญของบ้านเมืองอ่ะความเจริญของบ้านเมืองมันจะมีสิ่งใหม่ๆขึ้นมา แต่สิ่งใหม่ๆเนี่ยที่อาจหาญกล้าเนี่ยไปสู้กับระบบเก่าเนี่ยไม่ง่ายครับ ไม่ง่าย เพราะมันมีถ้าเป็นสงครามอ่ะ มันมีคนเนี่ยยึดพื้นที่นี้ไปหมดแล้ว มันยึดพื้นที่นี้ไปหมดแล้ว แล้วเราบอกว่าผมจะขอเปิดพื้นที่นี้ ขอเปิดอะไรขึ้นมาหน่อย ท่านคงต้องเปิดจากใต้ดินขึ้นมาก่อนครับ ใต้ดิน จนกว่าจะเข้มแข็งเป็นหัวเป็นใบชูช่อเป็นต้นขึ้นมา อาจจะมีคนหลายท่านเนี่ยพี่ๆน้องๆเนี่ยมีมุมมองต่างมุมอะไรอันนี้จะทำให้ท่านเข้มแข็ง แล้วสร้างภูมิต้านทานให้กับท่าน ผมมองว่าจริงๆจุดนี้ เป็นปัญหาเหมือนกันของคนที่คิดอะไรได้ใหม่ๆเพราะว่างาน research งานวิจัย เนี่ย งาน research งานวิจัยเนี่ยนักวิชาการเนี่ยจะจ้องมองดูอยู่ว่าไอ้กระบวนการค้นพบใหม่เนี่ยมันเป็นวิธีแบบไหนอะไรยังไงของการมันเป็นสากล ท่านไปเอาทฤษฎีเนี้ยไปใช้แคนาดาก็เหมือนกันไปใช้อเมริกาก็เหมือนกันไปใช้ ที่ไหนก็เหมือนใช้อินเดียก็เหมือนกัน มันกระบวนการเนี้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ ผมมองว่าในการเริ่มต้นของตรงนี้มันต้องมีสถาบันที่รับรองตัวนี้อีกที เป็นองค์กรกลางที่รับรอง ผมยกตัวอย่างแต่ทางราชการที่เขาไม่ทำเพราะว่าเขาทำแบบโบราณวัตถุครับเขาไม่ได้เน้นเรื่องพระ เดี๋ยวเขาประเทศเราไม่ได้ตั้งมาไม่ได้ตั้งหน่วยงานราชการมาเพื่อมาพิสูจน์พระไม่ใช่ครับเขาตั้งมาเพื่อพิสูจน์เหมือนสากลคือโบราณวัตถุ โบราณวัตถุเป็นงานสากลเป็นงานที่เป็นสากล นะครับเพราะเราก็มีประวัติศาสตร์ของเราแต่ผมมองว่า เมื่อมันเกิดขึ้นต่อไปเนี่ยมันหนีไม่พ้น ที่ต้องมี เหมือนท่านนึกถึงเนี่ย ทางราชการเนี่ยจะเป็นผู้บอกออกใบอนุญาตให้ท่านอย่างเงี้ยแล้วก็ราชการเนี่ยเป็นผู้ที่รับรอง certificate ท่านจริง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  แต่ตอนนี้มันจะไปไม่ถึงขั้นนั้นมันเป็นการค้นพบ โดยตัวท่านเองก็คือว่ายังอยู่ในกลุ่ม ยังไม่ได้เป็นอินเตอร์ในลักษณะแบบนั้น ซึ่ง ท่านก็ต้องใช้เวลา นะครับใช้เวลาแต่อย่างน้อยที่สุดนะในประเทศเราเนี่ย ก็มีคนกล้าหาญนะ ที่มีความคิดใหม่ๆที่จะ เสนอตัวมาให้สามารถพิสูจน์กระบวนการต่างๆเนี่ยในทางวิทยาศาสตร์ได้ แต่เส้นทางที่เราเดินผ่านไปเนี่ย มันมีเจ้าภาพยึดครองไปหมดแล้ว มันยึดไปหมดแล้วทั้งในน้ำบนดินใต้ดินบนป่าไอ้พวกนี้จะเป็นคนกำหนดหมดว่า จนถึงตีเส้นให้เราเดินนะครับ จะให้เราเดินหรือไม่เดินยังกำหนดได้เลยผมบอกให้ กำหนดได้ เราพูดในงานวิชาการ เราไม่ได้พูดถึงกลไกการตลาดเราไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่นแต่ท่านต้องมองสภาวะแวดล้อมขององค์กรนี้ให้ออก นะ ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์มีคุณูปการ มากมายทีเดียว มากมายทีเดียว ผมยังนึกถึงใบรับรองสุขภาพพระอยู่เลยใบรับรอง เป็นทำให้ บางหน่วยงานอาจจะใช้บางหน่วยงานอาจจะไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่ ไม่มีสูตรสำเร็จครับท่าน ไม่มีสูตรสำเร็จ แต่ ท่านเนี่ย เป็นคนที่กล้าหาญคนหนึ่งนะในที่ เป็นคนต้นๆเลยของประเทศไทยเราเนี่ยที่ได้ทำในสิ่งเหล่านี้ ผมถือว่า ท่านก็เป็นคนดี เป็นคนเก่งคนหนึ่งที่อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆเนี่ยให้กับบ้านเมืองเรานะครับให้กับบ้านเมืองเราก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ขออนุญาตช่วยสนับสนุนท่านด้วยผมก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณท่านประธานด้วยครับ
ท่านประธานครับ
แล้วก็ขอให้ช่วยสนับสนุนให้บ้างครับทางใดทางหนึ่งก็ยังดีขอบคุณครับ
เดี๋ยวกิจกรรมต่อไปนะครับก็เดี๋ยว อะไรนะ ทานข้าว